อ้าวในนี้เห็นอะไรบ้าง
ชื่ออะไร
ในในนี้เห็นอะไรบ้าง
พระจันทร์เหรอ
เออในนี้เห็นอะไรบ้าง
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับพระอาทิตย์
แล้วอะไรอีกวิโทษ แล้วอะไรอีกเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรในนี้บ้าง
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระอาทิตย์สไมลี่เหรอ
เออ
อะไรไปเรื่อยปะ
หยุดสไมลี่ก่อนเนาะชื่อโซโมเน่แล้วสไมลี่เนาะแป๊บหนึ่ง
<laughs> เอาอะไรอ่ะ
อ่ะเห็นอะไร
ดาว
เออเอาอะไรนี่
แล้วลูกผู้ชายชื่ออะไรอ่ะ
นี่คือใบทุกคน แล้วก็จะเป็นเสื้อวันคลอดของเรานะคะ
อันนั้นกินได้
นี่เป็นเสื้อเสื้อวันคลอดที่เรารับลูกชาย
สตาร์ง่ายไปปะไม่น่าใช่อ่ะ
สไตล์กับสมายคือพักนะ เหมือนเมย์อะค่ะ <laughs> เหมือนเมย์เลย
เมย์ยังโอเคนะ
สกายสมายคือต้องพักคล้ายๆเมย์อะค่ะ
บิ๊กกับขิงนะแม่ยังไง แม่จินตนาการอยู่นะสามคนเบบิ๊กขิงเมย์บิ๊กขิง
คือย่าเลี้ยงแล้วย่าเปลี่ยนชื่อไงตอนนั้น
อ๋อ
อยู่กับย่าเหมือนกันอะ
แล้วโมเน่มาจากอะไร
อ่ารูปที่สองคำใบ้ ไม่ไม่ซูมแล้วซูมออกแล้ว คำใบ้ลูกชายนี่ใบ้สุด
โอ้ย
เดี๋ยว
หน้า
นะเดี๋ยวนะ
หน้า
เดี๋ยวนะ โอ้แน่พ่อ
หน้าบ้วนรองพื้น
ทุก เรื่องพ่อเลยแต่
หน้าบ้วนรองพื้น
โมเน่แล้วโมเน่กินน้ำก็ไปเยอะตัดหน่อยตัดหน่อย
หน้า
เฮ้ย
พี่ดีจ๋าตัดหน่อย
เหมือน มันฉีดสเปรย์เลยอ่ะ
สเปรย์น้ำแร่จากธรรมชาติ
ทำอะไรอ่ะ อ้วน อ้วนทำอะไรอ่ะ
ส
ฮะ
สเปรย์น้ำแร่จากธรรมชาติ
ครึ่งหน้านี้เหมือนได้ได้ฉีดหน้าค่ะ
ใครทันมาอุ้ยฉันรอดูคลิปที่เขาตัดเลย
ไม่ไม่โมเน่เดี๋ยวแม่จะเล่าเลย
มีใหม่ใกล้ฉันมากขอร้องล่ะ
อันนี้คือทำไม่ได้กับผู้ใหญ่ แล้วถ้าทำแม่อีกครั้งหนึ่ง รู้ป่ะว่าคืออะไรอันนี้คืออะไร
อะไรนะ
<laughs> ยิง แอบยิงกันตลอด อันมามาอ่านี่นะนะนะครั้งที่นะนะแบบนี้นะ
มีใหม่ใกล้ฉันปะ
นะคะนะคะนะคะอืมให้มันรู้นะคะอืม
เขาบอกว่าชื่อแซทเทิร์น
อ่ะทุกคนดูอันนี้รูปใบอันที่สอง
โมเนโซแซทเทิร์น
รูปใบอันที่สองรูป อ่ะ จะบอกอยู่แหละ
ของพี่ฮิว
จะบอกบอกแม่กูก็รู้หมดอะเขาแค่
ของพี่ฮิว
นี่อ่ะทุกคนดูอันนี้รูปไปเป็นเสื้อวันคลอดนะคะอันนี้เป็นแบบว่าทีม
ซันชายเขาบอก
ทีมทีมครอบครัวใส่
มีอะไรคะ อะไรนะ
อ่ะทุกคนเห็นอะไรบ้างในนี้เร็วๆเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
กิฟต์หรอ หรือไม่มีด้วย
ทุกคนเห็นอะไรบ้างเอ่ย
กิฟต์หรอ
ฮะ
ลิฟลิฟอ๋อลิฟ
ทุกคนเห็นอะไรนะ เห็น
อยู่นู่น
สั่นอะไรล่ะ เดี๋ยวจะคิดอีก <laughs> เดี๋ยวกล้าคิดอีกสั่นกับมีพอเลยอืม อืม ซันมูนอ่ะซันมูนอ่ะซันมูนแล้วอะไรต่อ อ่าเมทุกคนเห็นอะไรในนี้ ซันมี่ อ่ะกาแล็กซี่สมายซัมเมอร์ ซันดาวซันซันต้าโซล่าลูน่าโมโมโกโก้แอปนะซับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
หนึ่งนะนี่นี่มา
มีคนถูก
เหรอ ไม่มี
เอาตังค์มานี่
มีคนถูก
เหรอเวอร์ ไว้เหี้ยอยู่ไหน
มานี่เร็ว
ซันไลมึงใกล้ซันไลใกล้ฉันขอร้อง ซันไลหยุด
มาเร็ว มา
ทำไมซันไลอ่ะ
นี่นี่นี่เมดู
แล้วเหรอ
อะ
คนนี้
สื่อ
โอ้โหอันนี้มันบังแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวไม่เจอกันคิดถึง
ปิดนี้ได้ปะ
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
สุริยันมึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้มีคนถูก
นี่ไม่โดน
มึงอัจฉริยะไปแล้วใครถูก กูยังไม่รู้เลย
เอารูปไป search ไปเนี่ย
อีกทีนึง อีกทีนึง อีก อีก รัวๆไป
มีคนถูก
หรอไม่เห็นเลย
มี เมื่อกี้ไอ้นั่นมันบังไงพอสักปิดแล้วมันก็
ไหน ไหนอ่ะ อืมดาวหางคอสโมชายโซแน็กโซเมตะกายเติ้ลเนปจูน เนปจูนโซเฟลซันชายสมายสเตลล่า อะไรอ่ะโซเชลสกายสเปซพัก
อุ้ย
พัก อ่าใบ้ไปแล้วนะสองรูปรู้เรื่อง
มีคนถูกนะครับบอกไว้เลย
ไหนอะไม่รู้อ่ะเขาบอกมีคนถูกนะยังไม่เห็นจะได้เจอกันแล้วนะจ๊ะ
อ้าวโมนี่แก้ว